สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันขอแม่ไปดูหนังกับเพื่อน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เออ ฮัลโหลแก ไปตอนนี้ได้ใช่ปะโอเค โอเค เดี๋ยวเราไปขอแม่เราก่อนนะ เอ้า แกไม่ได้ขอตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ เออฉันยังไม่มีอ่ะ ฉันยังไม่มีเวลาได้ไปขอเลยเฮ้ยแม่ก็ไม่ยุ่ง แม่ก็นอนอยู่ ตายตาย โอเค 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 แค่นี้แหละ แม่จ๋า ฮัลโหล How are you? I'm fine, thank you, and you? ฮัลโหลแม่ มีอะไรลูกหืมจะไปไหน งานบงงานบ้านไม่ทำเลยยังไง แต่งตัวสวยขนาดนี้ น่าหนูขอไปดูหนังกับเพื่อนได้ไหมคะวันนี้ วันเกิดหนูทั้งที ไปดูหนังกับเพื่อนได้ไหมคะ งานบ้านนะทำหรือยัง ไม่ทำงานบ้านแล้วแม่จะให้ไปไหมฮะ ไปทำงานบ้านก่อนค่อยไป แม่รถไฟมันจะออกแล้วว่า อีกไม่กี่นาทีเองนั่นๆไม่ได้ ถ้าไม่ทำงานบ้านก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น โอเคค่ะเดี๋ยวหนูทำเองค่ะแม่ ทำงานทั้งหมดเลยใช่ไหม ได้ขัดห้องน้ำขัดห้องน้ำเอานี่ห้องนอน เอานี่ เอามีโต๊ะทำงานด้วย ขัดห้องน้ำขัดโถส้วมขัดโถส้วมขัดขัดขัดกวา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 ดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ถูไปเลย ถูไปเลย ไม่สะอาดก็ช่างมัน เพราะว่าก็ได้ถือว่าได้ทำก็ถือว่าได้ทำไหม ถือว่าได้ทำไหม แม่ทำงานบ้านเรียบร้อยแล้วหนูไปได้หรือยังคะ ยัง เสร็จหรือยัง สะอาดตรงไหนฮะ คราบเค้กยังหกเลอะตรงโต๊ะอยู่เลย ทำไมถึงทำลวกๆอย่างนี้ฮะลูกฮะ แม่หนูไม่ได้ทำลวกๆหนูก็ตั้งใจทำแล้ว แม่ไม่อยากให้ไปก็บอกกันดีๆดิ ไม่ไปก็ได้วะ แม่ไม่ให้ไป ก็แค่ไปดูหนังกับเพื่อน ก็ไม่ให้ไป เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวงานบ้านข้างล่างเสร็จหรือยัง เออ นั่นดิ ยัง ไปทำให้มันเสร็จ เดี๋ยวแม่จะให้ไป ค่ะ 1 ชั่วโมงต่อมา โอ้ยเหนื่อย แม่เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วหนูไปได้หรือยังคะ ไม่ แม่ไม่ให้ไปละ เอ้าแล้วจะให้หนูทำงานบ้านเพื่อ ไม่ไป ถ้าไม่ให้ไปแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ฮะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำงาน นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย แม่ขอโทษป๊าดเสียงหยัง คือมันแรงแท้ ทำอะไรกันเนี่ยคุณฮะ เฮ้ยเฮ้ยลูก นั่นแม่นะเว้ย เอ้ยทำอย่างนี้กับแม่ได้ไง ก็แม่ไม่ให้หนูไปดูหนังกับเพื่อนเนี่ยคะอุตส่าห์ทำงานบ้านทุกอย่างแล้วแม่ก็ไม่ให้หนูไป มันก็หนาหน่อยใจยุแม่ไม่ให้ไปอะ นๆที่ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ไป นานๆทีก็มีแค่ครั้งเดียวไหม นี่แน่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ไป ปีนึงก็มีแค่ครั้งเดียวไหมแม่ แม่ไปก็บอกกันดีๆสิ